สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden ครับ วันนี้มาเจอกับบาสคนมือบอนเนาะวันนี้เข้าสวนกล้วยไม้ครับมีไม้ใหม่ๆมาเยอะแยะมากมายครับมีทั้งดอกหอมและไม่มีดอกหอมเนาะเป็นไม้อีกหนึ่งตัวเลยที่ส่งนอกด้วยนะครับเนาะตอนนี้ไปบอกขอแบ่งพี่สาวมาได้นิดๆหน่อยๆนะครับจริงๆแล้วอ่าไม้ชุดนี้จะส่งนอกทั้งหมดนะครับขอแบ่งได้มาได้สักประมาณ สิบยี่สิบ ต้นนะครับใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอได้เลยนะครับเนาะหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง นะครับเนาะโทรไปคุยกับโบได้เลยนะครับค่าจัดส่งก็ยังเช่นเคยครับแบบเหมาๆเนาะเหมือนเดิมครับกี่ต้นก็แล้วแต่ครับถ้าโอนจะคิดแค่หกสิบบาทครับถ้าเก็บเงินปลายทางจะคิดที่แปดสิบบาทนะครับไปไปเลยไหมไปตะมอยจะหมดแล้วต้นใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับ
เริ่มออก
เริ่มทยอยออกดอกแล้วนะตะมอยตะมอยครับเหลืออยู่สี่ต้นเนาะสี่ไม้ครับแปดสิบบาทเท่านั้นครับตะมอยเนาะต่อไปอ่าโมกครับเหลือแต่โมกชมพูต้นใหญ่ๆเลยนะครับนี่ดูสูงปี๊ดเลยเห็นไหมสูงทะลุลวดไปแล้วนะครับโมกตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทครับโมกเนาะโมกชมพูร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อไปอ่ากระเลแดงตัวนี้เท่าไหร่แม่โบ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
ไม่ค่ะลดเหลือร้อยเจ็ด
อ่าร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมครับเหลือไม้เดียวกระเลแดงนะร้อยเจ็ดสิบบาทครับผมช้างแดงชุมพรรากเริ่มเดินแล้วนะไม้ตัดยอดนะครับอ่าสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับมีสามไม้นะช้างแดงชุมพรนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมาแล้วไม้ตัวใหม่ครับปกติมีเยอะกว่านี้นะแต่เอาขึ้นมาถ่ายให้ชมเพียงเท่านี้นะครับแคทฮาวายสตาร์ดอกหอมมากนะครับดอกหอมมากๆเลยเนาะไปขอแบ่งพี่สาวมาได้นิดหน่อยครับตัวนี้ได้สักยี่สิบต้นได้ครับแคทฮาวายสตาร์ตัวนี้ร้อยสามสิบบาทครับร้อยสามสิบบาทมีดอกทุกช่อนะอ่ามีมีมีช่อดอกทุกต้นนะครับตัวนี้ร้อยสามสิบบาทนะครับฮาวายสตาร์เนาะเอื้องเงินหลวงเหลืออยู่สี่ไม้ครับเอาไปร้อยสี่สิบบาทเอื้องเงินหลวงนะร้อยสี่สิบบาทครับสวยๆเลยอันนี้แววมยุราเหลืออยู่สองไม้ครับร้อยแปดสิบบาทครับแล้วก็เช้าสวยๆแบบนี้เลยนะแววมยุราไม้หายากอีกหนึ่งตัวนะครับร้อยแปดสิบบาทครับผมอ่าตัวต่อไปอันนี้อะไรเอ่ยอายเลศชมพูฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยครับสองร้อยห้าสิบครับนี่เนาะสองร้อยห้าสิบครับกอใหญ่ๆเลยนะไอยเรศชมพูรากเดินดีรอบไม้แล้วนะครับไอยเรศชมพูเนาะหวายฟิลิปปินส์ต้นคู่ด้วยนะครับเป็นไม้ต้นคู่เนาะหวายฟิลิปปินส์เนาะร้อยห้าสิบบาทครับตัวนี้หวายฟิลิปปินส์ไม้ของฟอร์มใหญ่นะมาฝ่ายฟิลิปปินส์นี่ไม้ของฟอร์มใหญ่นะครับตัวนี้ ช้างฟ้ามุ้ยเหรอ
มีสามไม้
ช้างฟ้ามุ้ยมีสามไม้ครับไซส์นี้หมดเลยเนาะ แต่ใหญ่สวยๆครับช้างฟ้ามุ้ยตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ ช้างฟ้ามุ้ยนะครับ ตัวนี้ฟ้ามุ้ยแท้เหรอ แล้วสองไม้นี่เหรอทำไมมันต่างกันไซส์ฮะทำไมไซส์มันต่างกันจังล่ะแม่โบ ร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นใหญ่ในร้อยห้าสิบอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันตัวนี้ผมให้ร้อยสามสิบบาท ต้นเล็ก นี่ดอกสวยๆเนาะ นี่ไซส์มันต่างกันนิดนึงร้อยห้าสิบร้อยสามสิบบอกอ่าโบได้นะจะเอาไซส์ไหนนะครับ ตัวนี้ ชารี ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยครับนี่
เหลือสองไม้แล้ว
เหลืออยู่สองไม้เนาะตัวนี้ร้อยเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับชาลีนะครับเนาะ สายเสิร์ชครับสายเสิร์ช เหลืออยู่สามไม้สายใหญ่ๆนะนี่ครับสายใหญ่ๆทุกต้นนะครับ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับสายเสิร์ชเนาะร้อยห้าสิบบาทครับสายเสิร์ชครับผม อ่า พวงเงินเหลืออยู่ไม้เดียว ร้อยสี่สิบบาทไปปกติขายร้อยห้าสิบนะ ร้อยสี่สิบบาทเท่านั้นครับพวงเงินนะ หวายลุ่งกมล ดอกสวยๆเลยต้นฟอร์มเขาใหญ่นะครับไม้เขาใหญ่เป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะหวายลุ่งกมลเนาะตัวนี้ร้อยยี่สิบใช่ปะ ร้อยยี่สิบบาทครับผมหวายลุ่งกมลนะ เล่นตรงนี้หมดเลยแล้วกันเนาะ ตัวนี้ รองเท้านาลีฝาหอยครับ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่อันนี้ไม่ใช่ใช่ปะ อันนี้เหลืองอะไรนะเหลืองปลาจีน เอาไปร้อยเดียวไปเหลืออยู่ห้าไม้ใครไวใครได้นะ ไอ้ฝาหอยเหลืออยู่สี่ครับ อ่าเหลืองปลาจีนเหลืออยู่สองสายนี้เนาะเหลืองปลาจีนก็ดูก่อนเนาะไม้เขาจะทรงเล็กแบบนี้นะ จะยังใหญ่ไม่เท่าฝาหอยนะครับเนาะฝาหอยจะใหญ่กว่าเนาะ นี่ครับ ร้อยเดียวใครไวใครได้นะครับ ผีเสื้อชมพู ไม้ทำยากหายากอีกหนึ่งตัวครับ ไซส์ตะมุตะมิแบบนี้ สวยๆครับ ตัวนี้ราคาร้อยยี่สิบบาทครับผมผีเสื้อชมพูเนาะ หวายแคะด่างครับร้อยยี่เหมือนกันนะ นี่ก็ร้อยยี่ครับหวายแคะด่างนะครับเป็นไม้ด่างนะตัวนี้นะร้อยยี่สิบบาทครับมาเข้าช่องนี้ก่อนเลย ตัวนี้กุหลาบเหลืองโคราชครับ ร้อยเท่าไหร่ ร้อยหกสิบใช่ปะ อ่ะร้อยหกสิบบาทครับกุหลาบเหลืองโคราชแท้นะ ร้อยหกสิบบาทครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ม่อนไข่ร้อยห้าสิบ ต้นทรงนี้เลยรากสวยๆครับปลายรากเขียวปีเลยเนาะร้อยห้าสิบบาทนะม่อนไข่นะ ตัวนี้ อ่าเอื้องคำตาดำนะครับรากสวยๆแบบนี้เลยนะครับร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะ มาไม้ใหม่อีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เป็นไม้ลูกผสมระหว่างฟาแลนกับมาวิ่ง ท่านเห็นต้นไหม ต้นใหญ่มากนะ ต้นใหญ่มากนะครับ ดอกเขาจะประมาณนี้ครับอ่ะให้ดูดอกก่อนเร็ว ช่อดอกสามารถยาวได้ถึงสองเมตรเลยนะ ช่อดอกเขานะครับ เวลาเขาออกช่อเนาะ ตัวนี้ครับ ทุกต้นจะใหญ่เหมือนกันหมดนะอ่ะแม่โบให้ดูต้นอื่นหน่อยครับ เดี๋ยวลูกค้าจะหาว่าเอ้ยหยิบแต่ต้นใหญ่มาโชว์หรือเปล่าดีครับ ต้นใหญ่ทุกต้นนะทะลุกระถางแล้วท่านไปนำไปต้องไปเปลี่ยนกระถางนะครับเนาะไปเปลี่ยนกระถางกันเนาะตัวนี้ฟาแลนมาวิ่งครับ ดอกสีสวยๆแบบนี้เลย ต้นใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ฟาแลนมาวิ่งเนาะให้ดูเลยครับ ให้ดูก่อนเลยอ่าไม้ใหม่อีกหนึ่งตัวครับแคทเจียร่าสตาร์นะครับ ดอกเขาจะออกสีเหลืองทอง ปากชมพูแบบนี้เนาะเจียร่าสตาร์นะครับเจียร่าสตาร์นี่ก็รู้สึกว่าจะมีดอกแทบทุกต้นเนาะเจียร่าสตาร์ครับตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทครับเจียร่าสตาร์นะอ่ะให้ดูดอกชัดๆเนาะดอกเขาสีทองเนาะเหลืองทองเข้มๆเลยนะครับอ่าเจียร่าสตาร์ร้อยห้าสิบบาทครับผมปุ๊บต่อไปครับ ตัวนี้เป็นไม้ส่งนอกเนาะไปขอแบ่งพี่เขามาได้นิดหน่อยครับต้นไหนดีล่ะอึ๊บอ่ะตัวนี้ละกันอ่าเหลืองพุทธมณฑลด่างนะครับ ดอกเขาก็จะประมาณนี้นะตัวนี้ไม้ส่งนอกนะไม่ค่อยมีนะครับตัวนี้ขอแบ่งพี่เขามาได้นิดหน่อยนะครับพี่รัตนาก็เหมาไปแล้วสิบต้นเนาะพี่ก็สั่งล่วงหน้าไว้นะครับ หวายพุทธมณฑลด่างนะครับเนาะเหลืองพุทธมณฑลด่างนะครับตัวนี้ร้อยแปดสิบบาทนะนี่ครับ ดอกเขาสวยมากเลยนะช่อดอกเขาสวยมากครับ เหลืองพุทธมณฑลด่างร้อยแปดสิบบาทนะครับ ตัวต่อไปพุทธมณฑลหมดเนาะตรงนี้เนาะอ่าแอเรียลเดี๋ยวหาดอกก่อนอ่ะดอกต้นนี้ดีกว่าปึ๊บแอเรียลครับแคทริยาแอเรียลแคทดอกใหญ่อีกหนึ่งตัว หายากพอสมควรนะครับ ตัวนี้เนาะแอเรียลเนาะกอใหญ่ๆสวยๆแล้วครับ ตัวนี้ ตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทครับแอเรียลนะครับแอเรียลนะตัวนี้นะ มีช่อทุกต้นปะแอเรียลเนี่ยบ้าจำไม่ได้แทบทุกต้นแล้วเนาะทุกต้นใช่ไหมแอเรียลเนาะแอเรียลจะมีดอกทุกต้นนะครับเนาะบานบ้างตูมบ้างนะครับอ่าแคทแอเรียลหมดเลย ตัวนี้แอเรียลหมดเลยเนาะต่อต่อไปก็จะเป็นแคทที่เราขายกันประจำอยู่แล้วเนาะก็จะมีทั้งหมดเก้าสีครบป่ะตอนนี้เหลือแปดสีโอเคครับอ่าตัวนี้ปกติร้อยยี่สิบบาทใช่ปะถ้าซื้อครบแปดสีแล้วกันซื้อครบแปดต้นก็จะเหลืออยู่ที่ไม่โบขายอยู่เท่าไหร่ร้อยสิบบาทนะครับแคทเนาะจะมีทั้งหมดแปดสีนะครับเนาะไล่ไปทีละสีเลยไหมถ้างั้นเนาะอ่าตัวนี้เป็นเพลินพิษครับเพลินพิษจะขึ้นรูปดอกให้ดูเนาะเพลินพิษนะ ตัวนี้แคทเพลินพิษนะครับเพลินพิษแล้วก็ตัวนี้แคททองสุกนี่ทองสุกสวยๆเลยครับทองสุกนี่สวยนะ สวยมากครับแคททองสุกนะครับทองสุกแล้วก็ตัวนี้เป็น White Diamond White Diamond นะ ตัวนี้นะ White Diamond นะครับ ต่อไปก็จะเป็น Pink Empress ตัวนี้จะออกม่วงเลย สีม่วงเข้มๆเลยนะครับ Pink Empress เนาะ สวยๆเลยครับ Pink Empress มาแล้ว ตัวต่อไปก็จะเป็น Pink Em เหมือนกัน ตัวนี้ล่ะ วังน้ำเขียว นี่เลยวังน้ำเขียวนี่ก็ขายดีครับ วังน้ำเขียวนะ ตัวนี้นะ วังน้ำเขียวนะครับ ซื้อแยกก็ได้นะครับเนาะก็ต้นละร้อยยี่สิบบาทครับ ถ้าซื้อครบแปดสีแปดต้นก็จะเหลือแค่ร้อยสิบบาทเนาะเฮซอง เฮซองนี่ก็สวยชอบเหมือนกัน ตัวนี้เฮซองนะ อุ้ยปลายหลุดไปแล้วอึ๊บเดี๋ยวหยิบก่อน จะหลงกัน เฮซองเฮซองหมดเลย ตัวนี้อะไรซุนเยี่ย ซุนเยี่ยนี่ก็สวยนี่ครับ ซุนเยี่ยนะ ตัวนี้นะ ร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ ฮะ ตัวไหน ซุนเยี่ยแทงดอกแล้วเหรอ ไหน เนี่ยเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ดอกช่อดอกของซุนเยี่ยเขานี่ไง นี่ครับ หอมมากเนาะหอมมากเลย แคททุกต้นเป็นไม้ดอกหอมหมดเลยนะครับเนาะแคททุกต้นนะ เป็นไม้ดอกหอมหมดเลยนะครับซุนเยี่ยแล้ว ตรงนี้อะไร จอมทองจอมทองนี่ก็ขายดี นะครับ จอมทองสวยๆเลยครับ หอมมากเลยมันอยู่ใกล้ไอ้เจ้าแอเรียลนี่ หอมหอม จอมทองหมดเลยเนาะตัวนี้เนาะตัวต่อไปก็เป็นไม้ใหม่เนาะตัวนี้เนาะ อึ๊บอ่าเมื่อกี้มีแอเรียลแล้ว ตัวนี้เอลซ่า ดอกเขาไม่เหมือนกันนะสังเกตดีๆนะ เอยังไงจะให้เห็นชัด อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ จุ๊บ ตัวไหนล่ะต้นไหนล่ะอ๋อตัวนี้แป๊บนึงนะครับ เปรียบเทียบให้ดูเนาะความแตกต่างกันพี่กับน้องเขานะครับ อ่ะ แอเรียล คือต้นนี้ฝั่งขวาเนาะ เอลซ่าคือฝั่งซ้ายที่ผมยกนิ้วอยู่นี่เนาะ เห็นไหมความแตกต่างเขา ต่างกันชัดเจนอยู่นะ แอเรียลกับเอลซ่านะครับเป็นพี่น้องกันเนาะเห็นปะ ต่างกันชัดเจนเลยนะ สวยมากครับ ราคาร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับทั้งแอเรียลและเอลซ่าเนาะ อ่าเอลซ่า อ่าใครมาก่อนก็จะได้ติดดอกไปนะ ใครมาที่หลังก็จะไม่มีดอกนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ทยอยออกดอกเขาออกไม่พร้อมกันเนาะ ก็จะมีบางต้นนะครับที่ยังไม่มีดอกแต่ต้นฟอร์มสวยครับรับประกันเลยเนาะ อ่าเนี่ยอย่างต้นนี้ไม่มีดอกอ่ะนี่เห็นไหม นี่ก็น่าจะใช่เนี่ยเนี่ยน่าจะดอก
ใช่อันนั้น
อ่ะเนี่ยตัวเนี้ยไม่มีดอกเห็นปะแต่ต้นเขาก็สวยเห็นไหม ฟอร์มสวยนะ เอลซ่าครับร้อยห้าสิบบาทเนาะ ไปถอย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  เอลซ่ามาเลยนี่นี่นี่ดูดอกเอลซ่า สวยมากนะครับร้อยห้าสิบบาทนะ ดอกเริ่มเทิมหอมด้วยตัวต่อไปครับ ตัวนี้มีชื่อว่าสุวรรณกรีนนะครับ กรีนที่แปลว่าเขียวเนาะนี่ครับดอกเขาก็จะประมาณนี้ สวยมากนะ สุวรรณกรีนนะครับ ติดดอกทุกต้นนะครับรับประกันว่าติดดอกทุกต้นนะสุวรรณกรีนนะ อ่าราคาร้อยห้าสิบบาทครับ สวยมากเลยนะครับสุวรรณกรีนเนาะร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ต้นใหญ่ๆเลยเนาะ ช่อมีช่อทุกต้นสุวรรณกรีนได้ได้ดอกทุกต้นนะครับนี่ สวย สวยมากครับสวยมาก สุวรรณกรีนเนาะ สวยๆแล้วครับต่อไปครับ อ่า แคทริยาเอ้ย อะไรนะแวนด้าพัชระแหมจะแคทอย่างเดียวจะขายแต่แคท สวยๆเลยครับ แวนด้าพัชระเนาะตัวนี้เท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับ ตัวต่อไป เรดเจม ร้อยสามสิบบาทครับดอกแดงๆแบบนี้เลยเนาะ แดงสดๆสวยๆแบบนี้เลยครับเรดเจมเนาะร้อยห้าสิบบาทนะเอ้ยร้อยสามสิบบาทครับ อ่าอันนี้อะไร ลูกเทสดอกหอมดอกเริ่มโรยแล้วเดี๋ยวจะแทงชุดใหม่เอาอย่างนี้ละกันมันเหลืออยู่สามไม้นะครับ ดอกโรยแล้วนะครับเริ่มโรยแล้วเนาะปกติขายอยู่เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบสามต้นก็สามร้อยหกสิบ สามร้อยสี่สิบบาทไป เอางี้ดีกว่าเหลือต้นละร้อยสิบบาทก็จะเหลือ สามร้อยสามสิบเหมาหมดนะสามต้นสามร้อยสามสิบบาทครับ อันนี้อันนี้ไม่ขายเนาะดอกไม่สวยเอ้ช่อมันหัก ใบมันหักไม่ใช่ช่อมันหักตัวนี้อะไร เขาแกะบลูเขาหรือสีม่วงนั่นเองเนาะ นี่ครับกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทเนาะเขาแกะบลูร้อยห้าสิบบาทครับ ช้างรอบคอ ช่อบานแล้วเห็นไหม สวยมาก ช้างรอบคอนะตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทนะ ช้างรอบคอเหลืออยู่สามไม้ครับมีช่อทุกต้นใช่ปะ เกือบทุกอ๋อล่างมีอยู่มีอยู่ร้อยห้าสิบบาทครับมีช่อทุกต้นเลย ตัวนี้กุหลาบโกกิครับ ร้อยห้าสิบบาท กุหลาบโกกินะต้นใหญ่นะร้อยห้าสิบบาทนะ ตัวนี้เป็นเหลืองโคราชผสมเวียดนาม ดอกสีเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับเหลืองปลาขาวเนาะดอกหอมด้วยนะครับตัวนี้เนาะเหลืองโคราชผสมเวียดนามครับตัวนี้เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น สวยๆเลยครับ อ่ะข้างนอกเลย ถอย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  อ่ะตะกร้อ <laughs> ตัวนี้ก็เรียกว่า สับปะรดอากาศเนาะห้าสิบบาทครับ เรา
หน้าหนาวจะออกดอก
เราไปแขวนต่อตูดกันแบบนี้จะสวยมากเลยเนาะห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะตัวนี้ครับสับปะรดอากาศนะครับ มัทฉาชมพู ไม้ทำยากอีกหนึ่งตัวครับ หลายๆสวน ทำเป็นพันเนาะ เหลือแค่หลักร้อยแค่นั้นเองเนาะมัจฉาชมพูครับตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มัจฉานุ นี่ครับมัจฉานุสวยๆเลยครับ ร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะตัวนี้นะมัจฉานุนะครับร้อยห้าสิบบาทครับ มัจฉาเหลือง ร้อยห้าสิบเหมือนกันครับ ลากเดินล้อมไม้แบบนี้เลยเนาะอ้อมไม้แบบนี้เลยมัจฉาเหลืองเนาะร้อยห้าสิบบาทครับ เนเตอร์สยามโรส ตลาดสยามโรส ร้อยยี่สิบบาทครับ กอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวขึ้นรูปดอกให้ดูนะครับ เวลาออกดอกมาจะสวยมากเลยเนาะ กอทุกต้นสมบูรณ์แน่นอนครับรับประกันว่าสมบูรณ์แน่นอนเนาะสยามสยามโรสร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ไม้ลูกผสมครับ สายไหมไกลลิศผสมเนเตอร์ครับ อ่ะออกมาหมดเลย นี่ครับ ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เนาะ สายไหมไกลลิศผสมเนเตอร์ครับตัวนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบเนาะ ใหญ่มากครับสวยๆเลยเนาะ สายไหมไกลลิศผสมเนเตอร์นะครับร้อยห้าสิบบาทครับ อันนี้นะเหลืองจันทบูรณ์ อึ๊บอ่ะนี่ ช่ออบอวบล้ำอบอวบแบบนี้เลยเนาะเหลืองจันทบูรณ์นะครับ ตัวนี้ร้อยยี่สิบบาทครับ เหลืองจันทร์ร้อยยี่สิบเนาะ ปึ๊บไล่เข้ามา เหลืองจันทร์ข้างสั้น ตัวนี้ร้อยสามสิบบาทครับ เหลืองจันทร์ข้างสั้นเนาะตัวนี้ร้อยสามสิบบาทนะครับ สวยๆเลยเนาะ อ่า เซมิครับเรื่องสายเซมิ ขอสวยๆเลยตัวนี้ก็ร้อยสามสิบครับ เซมิครับร้อยสามสิบบาทนะครับเหลือไม้เดียวเนาะ เซมิขายดีครับ ตัวนี้ อ่านอบิเล่ผสมเก้ากิ่วครับ ร้อยหกสิบบาทครับ นอบิเล่ผสมเก้ากิ่วหรือคำกิ่วแล้วนี่เองเนาะ ร้อยหกสิบบาทครับ เหลืองจันทร์สายม่วง ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไม้ที่เขาทรงเล็กเนาะช่อเขาจะเล็กอ่าสายเขาจะเล็กเนาะ สายเขาจะสั้นไม่ใช่สายจะเล็กนะครับ ชื่ออะไรนะเหลืองจันทร์ผสมสายม่วงเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบบาทเอาไปร้อยสามสิบบาทไป เหลือไม่กี่ไม้แล้วนะครับร้อยสามสิบบาทนะหมดแล้วหมดเลยนะ สายน้ำนมครับร้อยห้าสิบบาทครับ สายน้ำนมนะตัวนี้ครับสายน้ำนมข้าวเนาะร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวต่อไป ข้างสั้นม่วงปุ๊บ เยอะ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  ดีนะมือไว แป๊บนึงนะ ข้างสั้นม่วงเหมือนกันเนาะตัวนี้เนาะ อึ๊บ นี่ครับ ใหญ่ตัวมโหฬารแบบนี้เลยเนาะข้างสั้นม่วงนะตัวนี้เท่าไหร่ ร้อยยี่สิบนะครับเดี๋ยวผมนี่ก่อนอึ๊บ เดี๋ยวจะได้ไม่ร่วงอีกเนาะ ปึ๊บ ข้างสั้นม่วงเหมือนกันตัวนี้ข้างสั้นเผือก หยิบง่ายๆตัวนี้ ร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับข้างสั้นเผือกเนาะ ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นครับ สวยๆแบบนี้เลยนะข้างสั้นเผือกนะ ร้อยยี่สิบบาทครับ สายน้ำผึ้งลาวผสมข้างสั้นตัวนี้ร้อยสามสิบ ใหญ่ตัวมโหฬารแบบนี้เลย สายน้ำผึ้งลาวผสมข้างสั้นเนาะตัวนี้นะกอใหญ่มากครับร้อยสามสิบบาทครับ ข้างสั้นข้างสั้นเหมือนกัน อันนี้อะไรนะมะเขือเหลืองผสมลูกแซะ ปึ๊บเท่าไหร่ตัวนี้ ร้อยห้าสิบบาทครับนี่ดอกเขาสวยมากเลยนะ เห็นปะ
ออกกำลังแทงดอกทุกต้นเลยไม้
นี่นะครับสวยๆเลยเนาะ ร้อยห้าสิบบาทครับ โอโน่ดอกใหญ่
ไม้เดียว
เหลือไม้เดียวครับ ร้อยสามสิบบาทครับ นี่ตะเกียง มีสองสามสี่อันเลยเนาะตะเกียงเนาะ ถ้าเป็นบางส่วนนี่เขาตัดออกแล้วนะ ผมไม่ตัดครับให้ลูกค้าเลยเนาะลูกค้าเสียเงินซื้อแล้วนะครับต้องไล่ของดีเนาะ เนเตอร์เผือกครับ ร้อยยี่สิบบาทครับ เนเตอร์เผือกเนาะร้อยยี่สิบบาทครับผม ปึ๊บ นี่ล่ะเผือกเหมือนกัน นี่ก็เนเตอร์เผือกเนาะ เนเตอร์เผือก เนเตอร์หกตา เหลือไม้เดียวใช่ปะ เท่าไหร่นะตัวนี้ร้อยห้าสิบ ไม้หายากครับไม้ทำยากอีกหนึ่งตัวเนาะ มีมีน้อยในท้องตลาดครับเนเตอร์หกตาร้อยห้าสิบบาทครับ สายหลวงใต้ นี่ก็ไม้เดียวเหรอ อ๋อมีอยู่สามไม้นะครับสายหลวงใต้เนาะ สวยๆแบบนี้นะครับตัวนี้ร้อย ร้อยเท่าไหร่สายหลวงใต้ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบอ่ะ สายหลวงใต้นะร้อยยี่สิบบาทนะ ปึ๊บ
ใสเหลือง
ลูกสายหลวงโอ้โห ใหญ่จังอะเนี่ย
ใหญ่ยาว
ปึ๊บ นี่
เรียงเยอะ
ลูกสายหลวงครับตัวนี้สวยๆเลยครับร้อยสามสิบครับ
สูงเท่าฟ้าเลย
เริ่มเทิมเลยเนาะตัวนี้เนาะ อ่ะดูไซส์เล็กของเขาบ้างนะเราจะหาว่าโชว์แต่ไม้ใหญ่ นี่นี่ก็มาเลยเล็กนะเห็นปะลูกสายหลวงครับร้อยสามสิบบาทครับ เนเตอร์ม่วง
หน้าน้ำ
อึ๊บ เนเตอร์ม่วงครับ ร้อยยี่สิบครับใหญ่ตัวมโหฬารแบบนี้เลยเนาะ ต้นตำรับของเอื้องสายครับเนเตอร์ม่วงเนาะ สายเมืองงาว นี่ก็สวยครับ สายเมืองงาวเนาะตัวนี้ร้อยเท่าไหร่ ร้อยสามสิบบาทครับสายเมืองงาวเนาะ สวยๆเลยครับ ปุ๊บ สายเมืองงาวเหมือนกันครับตัวนี้ อันนี้ อันนี้สายน้ำผึ้งไทยเหลือไม้เดียว ตัวนี้เท่าไหร่ เอาไปร้อยยี่ไปเหลือไม้เดียว สายน้ำผึ้งนะ ร้อยยี่สิบบาทครับ สายน้ำผึ้งไทยเนาะ สายไหมไกลฤทธิ์ครับตัวนี้ไม้ใหญ่ตัวมโหฬารเลยเนาะตัวนี้ร้อยยี่สิบบาทครับ เหลือแค่สองไม้เท่านั้นเนาะสายไหมไกลฤทธิ์นะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้สายไหมป่าใช่ปะ สายไหมป่าหมดเลยปะ สายไหมป่าครับอึ๊บ นี่ เท่าไหร่ตัวนี้ ร้อยห้าสิบบาทครับ สายไหมป่าเนาะ เป็นไม้ที่ลำเขาเล็กเรียวเนาะเวลาออกดอกนี่ฟูฟ่องเลยครับ ฟูฟ่องละอองฟิวเลยนะตัวนี้ร้อยห้าสิบบาทครับบอดยักษ์ตัวนี้เรื่องสายหมดเลยเนาะมามุดมาหาช้างครับ
มาแล้วจ้ะปุ๋ยนะจ๊ะที่ลูกค้าหลายๆท่านที่ยังรอคอยอยู่นะจ๊ะเอามีมาจัดจำหน่ายแล้วจ้ะใครสนใจก็สั่งได้เลยเนาะเอาไปฉีด ต้นไม้กล้วยไม้ของเราเนาะไปฉีดได้เลยจ้ะเฉพาะจะเป็นไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ใบแบบนี้เลยจ้ะฉีดได้เลยเนาะทุกสิบห้าวันหรือเจ็ดวันจ้ะถ้าขยันก็เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่งเนาะถ้า ไม่มีเวลาก็สักสิบห้าวันฉีดครั้งหนึ่งจ้ะ กล้วยไม้ของเราจะได้เจริญงอกงามออกดอกตามกำหนดเวลาของเขาเนาะใครสนใจก็สั่งได้เลยจ้า ในราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะลืมบอกราคาเนาะหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนี่แล้ววิธีการใช้เราจะขึ้นให้แบบนี้เลยเนาะนี่เราจะแปะไปแบบนี้เลยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็อ่านได้เลยจ้า
ตัวนี้อะไร ช้างค่อมผสมช้างพลายนะครับ ร้อยห้าสิบบาท ช้างค่อมผสมช้างพลายเนาะเหลืออยู่สามไม้สี่ไม้นะครับ ช้างค่อมผสมช้างพลายเนาะตัวนี้ ร้อยห้าสิบบาทครับเหลืออยู่สี่ไม้เนาะ ฝั่งนี้อะไร การ์ตูนอันนี้ราคาเท่าไหร่ อ๋อตัวนี้ช้างการ์ตูนครับ ร้อยสามสิบบาท สวยๆเลยนะช้างการ์ตูนนะร้อยสามสิบบาทนะครับ ปึ๊บ อ่าเราการ์ตูนสามสิบบาทผ่านไป ตัวนี้ อ๋อฝั่งนี้ก่อนอันนี้จะเป็นไซส์ปกติใช่ปะ การ์ตูนร้อยสามสิบเหมือนกัน อันนี้การ์ตูนสองร้อยอยู่บนขอน เหลือจะสองไม้ใช่ปะ โอเค เหลือจะสองไม้นะการ์ตูนไซส์สองร้อยเนาะมีอันล่างในร้อย ร้อยสามสิบบาทอันนี้สองร้อยนะครับเนาะ อยากได้ตัวไหนสั่งซื้อได้บอกราคาได้นะ ชอบเรทไหนนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบนะ ช้างการ์ตูนนะครับ อ๋อเดี๋ยวลืมบอกลืมแจ้งลูกค้า ไอ้การ์ตูนชุดสองร้อยสองสองร้อยห้าสิบเนี่ย กับไอ้การ์ตูน อ่า ไซส์ร้อยสามสิบเนี่ย เป็นช้างการ์ตูนเหมือนกัน แต่คนละ เขาเรียกอะไร คนละรูปแบบ ไอตัวสองร้อยเนี่ย ดอกเขาจะที ช่อเขาจะที จุดสีม่วงจะเยอะ นะครับ ส่วนไอตัวร้อยสามสิบเนี่ย ท่อเอ่อช่อเขาจะใหญ่ แล้วก็จุดสีม่วงจะน้อยกว่า เขาเรียกอะไร จะน้อยกว่าไอชุดตัวสองร้อยกับสองร้อยห้าสิบ คนละประเภทนะ ที่บ้านใครมีการ์ตูนอยู่แล้ว ลองลองสังเกตดูก็ได้ครับว่า ถ้าซื้อมาจากหลายสวนเนี่ย แต่ละชนิดจะไม่เหมือนกันเนาะรูปดอกจะไม่เหมือนกันนะครับ ดูดีๆนะ การ์ตูนเหมือนกันครับ แต่ลักษณะจะไม่เหมือนกันเนาะลักษณะดอกนะครับเผื่อใครยังไม่มีเนาะไอตัวร้อยสามสิบตอนนั้นผมเพิ่งได้มาใหม่เนาะ ตัวนี้อะไรเอ่ย การ์ตูนป่ะตัวเนี้ย อันนี้การ์ตูนสองร้อยห้าสิบเหมือนกันเนาะ ปึ๊บ ตัวนี้ช้างส้มสองร้อย ปึ๊บ
มีแบบตะกร้า
มีทั้งตะกร้าเนาะมีทั้งกระเช้าและขอนนะใครชอบอันไหนก็บอกได้นะครับตัวนี้ช้างส้มเนาะสองร้อยนะครับตัวนี้ตัวนี้แบบกระเช้านี่เห็นปะ ตัวนี้แบบขอนนะครับชอบแบบไหนสั่งได้เลยนะครับช้างส้มเนาะ อันนี้คือใช้ปกติเนาะเดี๋ยวค่อยมาทีเดียว ช้างส้มเหมือนกันอันนี้ใช่ไหมช้างกระ ช้างกระช้างกระสองร้อยเหมือนกันครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะช้างกระเนาะ ใหญ่ตัวมโหฬารแบบนี้เลยครับช้างกระใหญ่ๆเลยเนาะสองร้อยบาทนะครับ อันนี้ช้างกระเหมือนกันเหรอ ตัวนี้ล่ะ ช้างพลายสองร้อยครับเหลือไม้เดียวเนาะ ตัวนี้ ใหญ่ตัวมโหฬารเลยเนาะช้างพลายนะครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นช้าง ไซส์หนึ่งร้อยบาทนะครับ จะมีทั้งหมด ครบเจ็ดครบสีป่ะตัวนี้เจ็ดสีเนาะ ก็ราคาเหมือนเดิมครับถ้าซื้อมาครบเจ็ดเจ็ดต้นเจ็ดสีก็จะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยนะครับเนาะ ถ้าซื้อครบเซ็ตก็อยู่ที่อ่าอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะครับเนาะใครสนใจก็สั่งได้นะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดอ่าเจ็ดสี อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปดอกให้ดูนะครับปิ้งไปเลยนี่ครับทั้งหมดเจ็ดสีเนาะกะพายบลู เผือกส้มชมพูแดงนะครับทั้งหมดเจ็ดสีเนาะใครสนใจก็สั่งได้ครับไซส์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยครับไม่ใช่ไม้เล็กเนาะเป็นไม้ที่พร้อมออกดอกทุกต้นนะครับปีใหม่เนี้ยเจอดอกแน่นอนเนาะ แต่ท่านก็ต้องไปฉีดปุ๋ยเขาบ้างนะรดน้ำฉีดปุ๋ยบ้างนะครับเนาะตัวนี้ในราคาหนึ่งร้อยบาทครบเซ็ตเหลือแค่เก้าสิบบาทเท่านั้นครับ เหลือต้นเดียวอีกต้นหนึ่งช้างยักษ์ กระบูนะครับตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ หกร้อยบาทแทงช่อแล้วด้วยเนาะสองช่อเลยนะครับ หกร้อยนะครับตัวนี้เนาะ กระบูนะครับใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยเนาะ ตัวนี้หกร้อยบาทนะครับเนาะใครสนใจก็สั่งได้เช่นกันนะครับ โอเค ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับเนาะไม้มีทั้งไม้ใหม่ไม้เก่าเนาะใครสนใจชอบตัวไหนตอนนี้สิ้นเดือนแล้วนะครับเนาะใครอยากได้ตัวไหนก็สั่งได้เลยนะครับโอเคครับวันนี้บาสคุณมาบอลขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ